มาพูดถึงวันดีวันไม่ดีนะว่าวันดีวันไม่ดี บางคนก็บอกว่าวันดีนั่นจะส่งเสริม วันดีนั่นจะอำนวยพร อย่างเช่นวันนี้เป็นวันที่เก้าเดือนเก้าอีกนะวันที่เก้าเดือนเก้า จริงๆแล้วมันก็มีของมันแหละครับ วันเดือนปีนะมันก็เป็นไปหมุนไปตลอดของมันนั่นแหละ คนเราบางครั้งมันอยู่ที่การกระทำ ทำดีมันก็ได้ดี คิดดีมันก็ได้ดีพูดดีมันก็ได้ดีเพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือทัศนคติในทางที่ดีนั่นแหละความสดชื่นสดใสความแจ่มใสความร่าเริงความมีพลังเพราะเวลาเรา ว่าเออมันจะดี จิตใจเราก็ดีไปด้วย ความโชคดีเพราะอารมณ์มันดีนะอารมณ์มันดีมันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นวิธีคิด วิธีคิดเนี่ยบางครั้งมันก็สำคัญนะแต่ว่าวันเดือนปีเนี่ยมันก็ธรรมดาของมันนั่นแหละมันไม่มีวันอะไรหรอกครับวันถูกโฉลกไม่ถูกโฉลกเพราะถ้าเราไปเอาแต่วัน เนี่ยเป็นที่ตั้งตายครับไม่ได้ทำมาหากินหรอกนะอ่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านก็บอกว่ามันไม่มีหรอก วันดีวันไม่ดีอ่ะ อยู่ที่เราอ่าอยู่ที่ตัวเราตอนนั้นอ่ะ ผลมันมาจากการกระทำ ถ้ากระทำดี คิดดีพูดดีทำดีผลมันก็ออกมาดีนะอ่าผลก็ออกมาดีเพราะฉะนั้น อ่าการไป งมงายมากเกินไปนะงมงายมากเกินไปไปเชื่อฟ้าเชื่อดินไปเชื่อวันเดือนปีมากเกินไปเชื่อมากสุดท้ายมันไม่มีอันเป็นทำมาหากินนะเหมือนกับต้นไม้เนี่ย เราบอกว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นมงคล ต้นไม้ต้นนี้ปลูกแล้วจะโชคดี เช่น รวยไม่เลิกอ่า กินบ่เสี่ยงอ่ากินบ่เสี่ยงคือกินไม่หมด อ่า อ่าบ้านไม่รู้โรย รวยหมื่นล้านเศรษฐีหมื่นล้าน อ่า ดวงเศรษฐีอย่างเงี้ยถามว่าถ้าเราไม่ทำมันจะไปรวยได้ยังไง อ่าถ้าเราไปทำมาหากินไม่มีการวางแผนไม่มีการศึกษาไม่มีการวิเคราะห์เรียนรู้พัฒนา มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับมีต้นไม้ เต็มบ้านมันก็ไม่อะไรหรอก เพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวเราแหละถ้าเรามีทัศนคติในทางที่ดี กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องคน เรื่องปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรามองว่ามันไม่มีปัญหามันก็คือไม่มีปัญหานะ no problem นะพลเอกชาติชายชุนวันท่าน ได้ฉายา Mister No Problem ไม่มีปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่มีปัญหาครับถ้าเราคิดแต่ถึงเรื่องของมีปัญหาคิดแต่เรื่องของโรคโชคลาง นึกถึงแต่เรื่องของ อ่าวันดีอยู่นั่นแหละโอ้โหไม่ต้องทำมาหากินละ อ่ะ วันไหนๆก็ดีทั้งนั้นหรือว่าแม้แต่ อ่าบางคนออกรถใหม่ ต้องไปให้ครูบาอาจารย์นั้นครูบาอาจารย์นี้เจิมให้จริงๆแล้ว ครูบาอาจารย์ที่ดีที่สุดคือพ่อแม่เราแหละครับให้ท่านได้นั่งได้ขี่ ได้ อธิษฐานภาวนา แต่ตัวเรานั้นต้องตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท ก็จะปลอดภัยอย่างที่หลวงพ่อคูณท่านก็บอกแล้วครับ ขับเป็นร้อยกูก็กระโดดหนีแล้วอะไรนะครับก็อยู่ที่สติทุกอย่างอยู่ที่สตินะอยู่สติปัญญา ครับสวัสดีครับ